ปรารภโพชฌงค์แล้ว มรรคก็เป็นอันปรารภด้วย ภิกขุทั้งหลายโพชฌงค์ทั้ง 7อันบุคคลเหล่าใดเหล่าหนึ่งไม่ปรารภแล้ว อริยมรรคอันยังสัตว์ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ ก็เป็นอันบุคคลเหล่านั้นไม่ปรารภแล้ว โพชฌงค์ทั้ง 7อันบุคคลเหล่าใดเหล่าหนึ่งปรารภแล้ว อริยมรรคอันยังสัตว์ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบก็เป็นอันบุคคลเหล่านั้นปรารภแล้ว โพชฌงค์ทั้ง 7เป็นอย่างไร คือสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ภิกขุทั้งหลายโพชฌงค์ทั้ง 7เหล่านี้อันบุคคลเหล่าใดเหล่าหนึ่งไม่ปรารภแล้ว อริยมรรคอันยังสัตว์ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ ก็เป็นอันบุคคลเหล่านั้นไม่ปรารภแล้ว โพชฌงค์ทั้ง 7เหล่านี้อันบุคคลเหล่าใดเหล่าหนึ่งปรารภแล้ว อริยมรรคอันยังสัตว์ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบก็เป็นอันบุคคลเหล่านั้นปรารภแล้ว ภิกขุทั้งหลายโพชฌงค์ทั้ง 7เหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว เป็นธรรมเครื่องนำออกอันประเสริฐย่อมนำไปเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบแก่ผู้กระทำซึ่งโพชฌงค์ทั้ง 7นั้น ภิกขุทั้งหลายโพชฌงค์ทั้ง 7เหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อคลายกำหนัด เพื่อความดับ เพื่อความสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน